สวัสดีครับ สัปดาห์นี้ Apple มีเซอร์ไพรส์รัวๆ เพราะในวันหยุดบ้านเราแบบนี้ก็ยังมี iOS เวอร์ชันใหม่มาให้อัปเดตกันต่อกับ iOS 15.6 เวอร์ชัน RC 2 หรือ Release Candidate 2 ที่เป็นเบต้าสุดท้ายเวอร์ชัน2 มาให้อัปเดตกันแบบงงๆเลยครับ เพราะเพิ่งปล่อย RC ไป 3 วันที่ผ่านมา ทำไมต้องรีบปล่อย มีการแก้ไขอะไรร้ายแรงให้ต้องรีบอัปเดตหรือเปล่า เพื่อนๆ สามารถดูรีวิว iOS 15.6 RC 2 ได้จากลิงก์วิดีโอท้ายคลิปนี้ และในคำอธิบายใต้คลิปได้ครับ การอัปเดตใหม่ล่าสุดนี้เมื่อเทียบกับ iOS 15.6 RC 1 ผลลัพธ์การทดสอบความเร็วและแบตเตอรี่จะแตกต่างกันแค่ไหน จะชวนให้อัปเดตต่อหรือไม่ หรือรอตัวเต็มไปเลย ไปชมกันเลยครับ เราไปเริ่มกันที่การทดสอบความเร็วด้วยแอป Geekbench 5 ผลลัพธ์ที่ได้ iOS 15.6 RC 2 บน iPhone X ทำความเร็วในส่วนของ CPU Single Core ลดลงนิดเดียวครับ ส่วน Multi Core ลดลงเล็กน้อย เราไปดูผลการทดสอบ GPU กันบ้าง ผลลัพธ์ที่ได้ความเร็วในการประมวลผลด้านกราฟิก ลดลงเล็กน้อยเช่นกันครับ ความเร็วโดยรวมในการอัปเดตครั้งนี้ลดลง ความเร็วเป็นแบบนี้แบตเตอรี่จะเป็นยังไง ไปทดสอบกันเลยครับสำหรับการทดสอบการใช้พลังงานแบตเตอรี่ จะวัดด้วยการจับเวลาต่อเนื่อง 1 ชั่วโมง ดูว่าแบตเตอรี่ลดลงไปมากน้อยแค่ไหน เริ่มต้นที่ระดับแบตเตอรี่ 100% เท่ากัน สุขภาพแบตเตอรี่เท่ากัน ในวิดีโอนี้จะเร่งความเร็วในการเล่นนะครับ เพื่อให้วิดีโอสั้นและกระชับ จนถึงผลลัพธ์ที่ได้ไปชมกันเลยครับ ในการทดสอบแบตเตอรี่นี้จะใช้วิธีการวัดต่างจากเครื่องในรุ่นอื่นๆนะครับ เพราะ iPhone X ใช้จอภาพแบบ OLED ถ้าเปิดให้หน้าจอแสดงผลแบบเดิมค้างไว้นานๆ อาจจะทำให้เกิดอาการจอ burn หรือมีภาพตกค้างบนหน้าจอได้ครับ ดังนั้นจะใช้วิธีจับเวลาการเปิดคลิปวิดีโอ 1 ชั่วโมงแทนนะครับ เพราะภาพวิดีโอมีการเคลื่อนไหวตลอดเวลาสำหรับการตั้งความสว่างและระดับเสียงจะตั้งของระบบเอาไว้ครึ่งหนึ่งเท่ากันครับ และสำหรับแอป VLC ที่ใช้ในการเปิดวิดีโอ ก็จะตั้งระดับเสียงเอาไว้ที่ประมาณ 50% ส่วนค่าความสว่าง ค่าสีต่างๆ จะใช้ตามค่าเริ่มต้นของแอปโดยไม่เปลี่ยนแปลงครับ จากนั้นเปิดแอปจับเวลาถอยหลังแล้วให้หยุดเล่นโดยอัตโนมัติ โดยตั้งเวลาไว้ 1 ชั่วโมง 15 วินาที อีก 15 วินาทีเผื่อการสลับไปที่แอปเพื่อเปิดคลิปวิดีโอนั่นเองครับ โดยตลอดการทดสอบนี้จะตั้งค่าให้เปิดหน้าจอเอาไว้ตลอดเวลานะครับ สว่างตลอดไม่ปิดเลย ดังนั้นเครื่องจะใช้พลังงานมากกว่าปกติ ต่างจากเวลาที่เราใช้งานกันจริงๆ ที่มีการเปิดหรือปิดจอเป็นระยะไม่ได้เปิดเอาไว้ตลอดเวลา ในการใช้งานจริง เปอร์เซ็นต์ของแบตเตอรี่จะลดลงน้อยกว่านี้นะครับ หลังผ่านไป 1 ชั่วโมง ผลการทดสอบ 3 ครั้งบน iPhone X ปรากฏว่า iOS 15.6 RC 2 กลับไปใช้แบตเตอรี่ประหยัดขึ้นที่ 9% หรือ 91% ในขณะที่ RC 1 ใช้ไป 10% หรือ 100% การอัปเดตใหม่ล่าสุดเป็น iOS 15.6 RC 2 บน iPhone X ความเร็วโดยรวมลดลงแต่แบตเตอรี่ดีขึ้น เพื่อนๆที่ใช้เครื่องในรุ่นนี้ จะอัปเดตต่อหรือรอดูผลการทดสอบในเวอร์ชันเต็ม แล้วค่อยตัดสินใจอัปเดตก็ได้ครับ มาเมื่อไหร่ผมจะรีบมาทดสอบให้ทราบเลยครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม และพบกับสอนใช้ง่ายนิดเดียวในตอนหน้า สวัสดีครับ